เด้อ อันใดพอฮู้สิได้บุญได้ทาน แนะนำ สวัสดีวันหยุดเด้อจ้าพี่น้อง ยายอ้วนอยู่ในครัวซักผ้าจ้า สวัสดีสุขคนค่ะ พี่น้องสุผู้สุคน ยายอ้วนกำลังเลือกผ้าออก ผ้า แบบคนแนะนำอีหยังหลายๆ บ้านใหญ่ หลายๆ บ้านนั่นแหละ หลายก็คงสิตอบบ่หวาดบ่ไหวดอกพี่น้อง ก็บ่ต้องไปว่าเพิ่นดอกเด้อ เพราะว่าเพิ่นบ้านใหญ่ สิซักแล้ว ซักแล้วก็มาแช่น้ำยาปรับผ้า ปรับผ้านุ่มอีกก็ต้องรอเวลาแช่น้ำ ก็เลยเห็น ยายอ้วนก็เลยลองมาลบ ก็เอาไปเอามาลบจนได้ เพิ่นน่ะ คุณไม่มี บ้านใหญ่เขา เพิ่นมีคนหลาย มีคนหลาย มีหมู่หลาย แล้วก็มีอันนี้ไปแล้ว เฮาบ่ฮู้ว่ามันละเมิดบ่ เฮาก็บ่ฮู้เนาะ เฮาต้องเปิดข้อความเบิ่ง ยายอ้วนก็เลยเปิดเข้าไปเบิ่งในกล่องข้อความ ก็เลยไปพ้ออยู่สามคลิป ใช้เวลาโดนเติบ ส่วนสิก็ได้คำแนะนำจากเพิ่นแล้ว คือจั่งมาได้ฮอดพี้ เดี๋ยวคำแนะนำเฮาอันใดอัน ผ้าหลาย ผ้าหลาย 5-6 วัน 5-6 วัน วิดีโอละเมิดลิขสิทธิ์ ก็ให้ลบออก ยายอ้วนก็ไปลบออกแล้ว มื้อวานเบิ่งคลิปเหลือง ติดเหลือง ยายอ้วนก็กดเข้าไป สิลบจั่งใดก็ โอ้ย คิดบักอย่างโดน กดนั่นกดนี่ เฮ็ดจั่งใดก็บ่ไป เฮ็ดจั่งใดก็ลบ หลายๆ เด้อ ที่บ้านใหญ่เพิ่นฮู้เพิ่นแนะนำมา ยายอ้วนก็ลองไปเบิ่ง ทีแรกก็ลบแต่ของเลี้ยว ผ้าหลาย ผ้าหลาย 5-6 วัน 5-6 วัน ยาก่อน ก็เป็นพู้นนะ ผ้าหลายปานนี้ก็คงประมาณ 2 ชั่วโมงกว่า เพิ่นแนะนำมา มันดีกับ เพิ่นก็ว่า บ้านใหญ่เพิ่นก็บอกว่า ลองไปเบิ่งเด้อ เข้าไปเบิ่งในกล่องข้อความว่าเฮามีวิดีโอละเมิดลิขสิทธิ์บ่ ยายอ้วนก็เลยลองเข้าไปเบิ่ง ไปแล้วเฮาบ่ฮู้ว่ามันละเมิดบ่ เฮาก็บ่ฮู้เนาะ เฮาต้องเปิดข้อความเบิ่งว่าพุ้นละพี่น้อง <laughs> ผ้ามันเยอะ ผ้ามันดำ ผ้าพ่อใหญ่ลาวเฮ็ดงานมันดำ ก็เลยต้องใช้เวลาแปรง แปรงขัดๆ แหน่ ยายอ้วนบ่มีเครื่องซักผ้าดอกจ้า บ้านใหญ่เขา เพิ่นมีคนหลาย มีคนหลาย มีหมู่หลาย แล้วก็มีอันนี้ เบิ่งเพิ่นหลาย เฮาก็อันใดที่เขาแนะนำดีๆ ให้ประโยชน์ เฮาก็เฮ็ดตาม บ่ทันได้เล่นเนาะ บ่ทันได้มาสมัคร อันแบบนี้ก็เลยบ่รู้เรื่อง ก็เลยบ่ได้ บัดนี้ เลื่อนขึ้นไปอีกเทื่อหนึ่ง อ้าว ลบ หม่องลบมันอยู่หม่องนี้ตั๊วนี่ ก็เลยลบได้พี่น้อง ลบออกเลยเดินหน้าต่อไปได้ ขอบคุณนะคะ ทุกๆ คน ขอบคุณ สวัสดี ยายอ้วนสิซักผ้าเด้อพี่น้องเด้อ อันใดเฮ็ดได้ อันใดเฮ็ดบ่ได้ อันใดผู้เพิ่นเป็นบ้านใหญ่ อันใดครีเอเตอร์มือใหม่บ่ฮู้จักฮู้หยังก็บอกเพิ่นแหน่เด้อจ้ะ งานของเฮา จั่งเฮาสิไปเดินหน้าได้ถึงจุดหมายปลายทาง จุดหมายปลายทางของพวกเราทุกคนก็คือกันนั่นแหละพี่น้อง มันงามเนาะ มันงามก็เลยเอามาลง มันงาม แล้วก็มีเพลงนำ มันก็ม่วนซะแล้ว ก็ลงไปเนาะ ก็บ่ฮู้ว่า ตอนนั้นยัง ไอ้วิดีโอบ่มี อันนี้ละเมิดลิขสิทธิ์หลายๆ เด้อ ที่บ้านใหญ่เพิ่นฮู้เพิ่นแนะนำมา ยายอ้วนก็ลองไปเบิ่ง ทีแรกก็ลบแต่ของเลียว เพราะว่ายายอ้วนบ่มักเครื่องซักผ้า มันซักบ่ออก มันปั่นแค่ปั่นหมุนไปหมุนมาซื่อๆ เนาะพี่น้อง มันบ่ได้เอาคราบหลายๆ เด้อ ที่บ้านใหญ่เพิ่นฮู้เพิ่นแนะนำมา ยายอ้วนก็ลองไปเบิ่ง ทีแรกก็ลบแต่ของเลียวคนนะคะ อันนั้นแม่ย่า แม่ย่า แม่ย่ายายอ้วน เขาบอกเอารูปบรรพบุรุษไว้ในครัว สิบ่อึด ซักผ้าเด้อพี่น้อง มื้อนี้ มื้อหยุดซักผ้า วันหยุด ผ้าหลาย ผ้าหลาย 5-6 วัน 5-6 วัน มันงามเนาะ มันงามก็เลยเอามาลง มันงาม แล้วก็มีเพลงนำ มันก็ม่วนซะแล้ว ก็ลงไปเนาะ ก็บ่ฮู้ว่า ตอนนั้นยังหลายๆ เด้อ ที่บ้านใหญ่เพิ่นฮู้เพิ่นแนะนำมา ยายอ้วนก็ลองไปเบิ่ง ทีแรกก็ลบแต่ของเลียว สามคลิป สามคลิปที่ละเมิดลิขสิทธิ์น่ะ ติดหลายก็คงสิตอบบ่หวาดบ่ไหวดอกพี่น้อง ก็บ่ต้องไปว่าเพิ่นดอกเด้อ เพราะว่าเพิ่นบ้านใหญ่เด้อ อันใดพอฮู้สิได้บุญได้ทาน แนะนำมันงามเนาะมันงามก็เลยเอามาลง มันงาม แล้วก็มีเพลงนำมันก็ม่วนซะแล้วก็ลงไปเนาะก็บ่ฮู้ว่าตอนนั้นยังเฮ็ดตามเด้อพี่น้องเด้อ มันสิได้บ่ละเมิดผิดกฎเขา อันใดมันเฮาลงไปแล้วนะเฮาไปลง ซักผ้าเด้อพี่น้องมื้อนี้ มื้อหยุดซักผ้า วันหยุด วิดีโอละเมิดลิขสิทธิ์ ก็ให้ลบออก ยายอ้วนก็ไปลบออกแล้วมื้อวานเบิ่งคลิป อันใด ผู้เพิ่นเป็นบ้านใหญ่อันใด ครีเอเตอร์มือใหม่บ่ฮู้จักฮู้หยังก็บอกเพิ่นแหน่เด้อจ้ะ บ้านใหญ่เพิ่นแนะนำอีหยังในช่องเลี้ยวน่ะสิมีหลายบ่ได้ บัดนี้ เลื่อนขึ้นไปอีกเทื่อนึงอ้าวลบ หม่องลบมันอยู่หม่องนี้ตัวนี้ ก็เลยลบได้พี่น้อง ลบออกแล้วก็ได้ คำแนะนำจากเพิ่นแล้วคือจังมาได้ฮอดพี่ เดี๋ยวคำแนะนำเฮาอันใดอัน แนะนำอันใดดีอันใด อันนี้เป็นประโยชน์เฮาก็ลองเฮ็ดเบิ่ง มันก็สิดีกับตัวเฮาเองนั่นแหละพี่น้องเฮาก็สิไปแล้วเฮาบ่ฮู้ว่ามันละเมิดบ่ เฮาก็บ่ฮู้เนาะเฮาต้องเปิดข้อความเบิ่งว่าพุ่นละพี่น้อง <laughs> ผ้ามันเยอะผ้ามันดำผ้าพ่อใหญ่เราเฮ็ดงานมันดำก็เลยต้องใช้เวลาแป้งขัดๆแหน่ยายอ้วนบ่มีเครื่องซักผ้าดอกจ้าอยากแนวกินว่าซั่น แม่นเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> บ่อึดยาก่อน ก็เป็นพู้นนะผ้าหลายปานนี้ก็คงประมาณ2 ชั่วโมงกว่าก็ได้ คำแนะนำจากเพิ่นแล้วคือจังมาได้ฮอดพี่ เดี๋ยวคำแนะนำเฮาอันใด อันใด ผู้เพิ่นเป็นบ้านใหญ่อันใด ครีเอเตอร์มือใหม่บ่ฮู้จักฮู้หยังก็บอกเพิ่นแหน่เด้อจ้ะ ผ้าหลายผ้าหลาย 5-6 วัน 5-6 วัน แต่ว่า สิให้กลับมาเฮาไปคอมเมนต์แล้วสิไปกดไลค์ให้สิให้เขามาตามเฮานั่น เขามาบ่ได้ดอกเพราะว่า อันใด ผู้เพิ่นเป็นบ้านใหญ่อันใด ครีเอเตอร์มือใหม่บ่ฮู้จักฮู้หยังก็บอกเพิ่นแหน่เด้อจ้ะมันถึงสิออกเด้อจ้าเด้อ นั่นแหละพี่น้องคนใดบ่ฮู้ก็เข้าไปเบิ่งเด้อจ้าเด้อ เข้าไปเบิ่งไปเบิ่งซะว่าแอดคนนะคะ อันนั้นแม่ย่าแม่ย่า แม่ย่ายายอ้วน เขาบอกเอารูปบรรพบุรุษไว้ในครัวสิบ่อึดใด อันใดเฮ็ดได้อันใดเฮ็ดบ่ได้ อันทำครีเอเตอร์มือใหม่ บอกสู่ผู้สู่คนแหน่ ยายอ้วนกับครีเอเตอร์มือใหม่ก็เข้าไปเบิ่งคือกันแหละว่าอันคนนะคะ อันนั้นแม่ย่า แม่ย่า แม่ย่ายายอ้วน เขาบอกเอารูปบรรพบุรุษไว้ในครัว สิบ่อึด ก็เลยเห็น ยายอ้วนก็เลยลองมาลบ ก็เอาไปเอามา ลบจนได้ เพิ่นน่ะ คุณไม่มี ก็ได้คำแนะนำจากเพิ่นแล้ว คือจั่งมาได้ฮอดพี้ เดี๋ยวคำแนะนำเฮาอันใดอันนำครีเอเตอร์มือใหม่ บอกสู่ผู้สู่คนแหน่ ยายอ้วนกับครีเอเตอร์มือใหม่ก็เข้าไปเบิ่งคือกันแหละว่าอันเพิ่นก็เลยไปเปิดเบิ่งของเจ้าของ เปิดเบิ่งหมากอย่างด้นน่ะ คนบ่ค่อยเข้าใจเนาะพี่น้อง ก็เฮ็ดลบจั่งใดน้อ ลบจั่งใดน้อ ขึ้นมา ซักผ้าเด้อพี่น้อง มื้อนี้ มื้อหยุดซักผ้า วันหยุดที่หลายก็คงสิตอบบ่หวาดบ่ไหวดอก